แมกไม้จำปูน บริบูรณ์ด้วยทรัพยากร สุขจังที่พัง
เมืองเล็กๆไม่ใหญ่แต่หัวใจของคนไม่เบา
กระพูงาชื่อเก่าสืบเรื่องราวสองร้อยกว่าปี
ยุคอยุธยาปะโกลาเมืองท่าอย่างดี
ที่คุระบุรีตะกัวทุ่งรุ่งเรืองกันมา
ด้วยดีบุกลับค่าจึงนำพาให้น้ำกระเดื่องกลายเป็นเมืองแห่งความสุขนี้ที่พังงา สุขจริงสุขจังที่พังงา สุขตามประสาที่เราเป็น
อากาศสดชื่นทั้งเช้าเย็นออกซิเจนเหลือ
ฟ้าสวยเลไซกับทรายขาวภูเขาทอดยาวแลไม่เบื่อ
ผู้คนเกื้อหนุนและจุนเจือสุขเหลือที่พังงา
มีหลาดน้ำคลองนาให้เดินหาของกินท้องถิ่น
ลาดลองและก็ฟินไปจนชินทุกอาทิตย์เลย
ที่ท้ายเมืองกระปงทับบุตรคงงดงามอย่างเคย
เกาะยาวสวยจังเลยคนคุ้นเคยต้องชวนกันมา
ทุกคนจิตอาสาคนพังงาไม่ค่อยมากเรื่องจึงเป็นเมืองแห่งความสุขนี้ที่พังงา สุขจริงสุขจังที่พังงา สุขตามประสาที่เราเป็น อากาศสดชื่นทั้งเช้าเย็นออกซิเจนเหลือเหลือ ฟ้าสวยเลไซกับทรายขาวภูเขาทอดยาวแลไม่เบื่อ ผู้คนเกื้อหนุนและจุนเจือสุขเหลือที่พังงา สุขเกินใคร ไหน เลยสุขจริงเอ่ยหัวใจ สุขสะอาดปลอดภัยอุ่นในใจนี้ สุขเพียงพอหนอเราสงบแต่ไม่เหงา ดีดีใครได้อยู่เมืองนี้โชคดีที่สุด
ลุกขึ้นมาเป็นลุกกันดีกว่า มามาทำชีวิตให้ดูดีเบิร์นหัวใจให้โลกทั้งใบนั้น happy ลุกขึ้นมาเป็นลุกกันดีกว่า มาเลยมาอย่าเสียเวลาอยู่เบิร์นหัวใจให้ลุก ลุกเลยลุกขึ้นสู้ เพื่อชีวิตที่ดีกว่า โอ้แค่ใจของเราสดใส โอ้หน้าตาก็มีความสุข โอ้แค่เปิดหัวใจให้ลูก โอ้ ทุกวันก็จะสนุก ยกหนึ่งลุกมาอย่าอ้วยกสอง warm up ฟื้นฟูยกสามคือการออกท่าแขนขาให้ลุกสู้ มาหนึ่งมาสอง uppercut สองซ้ายเข่าขวาเตะตัดยืดเส้นหัวใจให้มัน firm มาเพิ่มความลุกสู้ลุกสู้ ลุกขึ้นมาเป็นลุกกันดีกว่า มามาทำชีวิตให้ดูดีเบิร์นหัวใจให้โลกทั้งใบนั้น happy
ขอเสียงปรบมือให้กับสุขจังที่พังงาค่ะ เป็นพี่ๆจากโรงพยาบาลพังงานะคะ เก่งมากๆเลยนะคะ แต่ละท่านนะคะ
ค่ะ Thank you very much for the representative from Phang Nga Hospital. They look very healthy.
และยินดีต้อนรับไปยังแขกผู้มีเกียรติที่กำลังดูผ่านทาง